นะครับ การปั่นปูนง่ายๆนะครับ นะครับ อันนี้เป็นการปั่นปูนนะครับ ปั่นปูนฉาบนะครับผม นะ ปั่น พอดีเมื่อเช้าปูบันไดนะครับ บันไดนะครับ มันจะมีความสูงอยู่ที่ ค่าละประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านยกพื้นสูง 70 นะครับ 70 เซนนะครับ ตรงนี้นะครับ เอากระเบื้องลาย ไม้นะครับผมค่อนข้างจะสวยนะครับ เริ่มปั่นปูนนะครับ ตัวเนื้อปูนเนี่ย เนื้อปูนที่เราฉาบมันเป็นทรายละเอียดนะครับ ทรายละเอียดผสมกับ ปูนซีเมนต์นะครับ น้องช่างก็เริ่มปั่นนะครับ ก็จะเป็นงานเล็กๆแบบนี้จะเป็นงาน DIY นะครับสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่คนไหนที่ เขาเรียกอะไร อยากเรียนรู้นะครับ ตรงนี้เล็กๆงานเล็กๆเราต้องทำถ้าเป็นงานปูนต้องทำจุดเล็กๆก่อนนะครับ นะโอเค ตรงนี้ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวช่างเขา อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็มีเกียงเหล็กไอเกียงไม้ครับแล้วก็ฟองน้ำนี่น้องช่างก็จะเดินฟองนะครับ เดินฟองอันนี้เขาตบเข้าไปนะครับมาเดินฟองไปแล้ว นะครับ ตัวนี้มันเป็นทรายมันเป็นทรายรวมอะ ภาคไอ ตรงบุรีรัมย์สุรินทร์มันเป็นทรายมันไม่มีทรายละเอียดนะครับ จะเป็นทรายรวม ครับรูปปั่นขึ้นปั่นลงนะครับ ทรายตัวนี้มันจะค่อนข้างแกร่งนะเวลาเราฉาบนะครับ ฉาบ พอเราฉาบมันก็ มันจะแกร่งทนนะครับเพราะว่ามันเป็นทรายธรรมชาติ มันไม่เหมือนทรายทั่วไปนะฮะ นั่นนะ เดี๋ยวให้น้องช่างเขาเอาเดี๋ยวเกียง ตัดตามมุมนะครับ น้องช่าง ตัดตามมุมก่อน ลูบเข้าไปนะครับ ถ้ามันไม่เรียบเราก็เอาเกียงครับเกียงรีบซ้ายขวาบนล่างนะครับ และนะครับผม ปูนที่ใช้นะครับผสมงานฉาบอ่ะ ก็ปูนเขียวนะครับปูนเขียวก็คือปูน ไว้ก่ออิฐ ไว้ ฉาบนะครับก็เรียกปูนเขียว ปูนซีเมนต์ครับเขียว แต่ถ้าเป็นปูนงานโครงสร้างนะครับผม งานโครงสร้างจะใช้เป็นปูนปอร์ตแลนด์ประเภทหนึ่งนะครับ ปูนปอร์ตแลนด์ก็คืองานโครงสร้างนะครับไว้ ทำตรงไหน ก็คือเอาไว้เทโครงสร้างเช่น ฟุตติ้งตอหม้อเสาคานนะครับ ตรงนี้ นะครับ นะ ตอนนี้ก็ เริ่มสวยนะครับเริ่มสวยไปแล้ว ก็ แต่งอีกนิดนึงนะครับ ก็พูดถึงเรื่อง ความสูงของตัวบ้านน่ะ คือจริงๆแล้วนะครับผมบันได3ขั้นเนี่ยมันมีความสูง แล้วแต่ผู้รับเหมาหรือผู้ออกแบบสถาปนิกเขา ออกแบบมานะครับ ว่า สำคัญอยู่ที่เจ้าของบ้านเลยเจ้าของบ้านเราต้องการบ้านสูงแค่ไหนแค่ไหนนะครับ อย่างหลังเนี้ยครับ หลังเนี้ยมันจะมีความสูงอยู่ที่70นะครับ70เซนนะครับพอดีปกติแล้วคานมันจะมีความสูงคานทั่วไปอ่ะมันจะมีความสูงอยู่ที่40นะครับ40เซนติเมตร แต่ตัวเนี้ยเจ้าของบ้านอยากได้ยกพื้นสูงสัก70นะครับ นะพูดถึงงานฉาบต่อตอนนี้ก็ เราก็เอาฟองน้ำน้องช่างก็เอาฟองน้ำเช็ดครับเช็ดตรงกระเบื้องครับ นะครับ งาน DIY เรียนรู้นะครับงานพวกนี้เล็กๆน้อยๆพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่า เพื่อนๆน้องๆอยากลงมือทำเงี้ยมันก็ ทำกันได้ศึกษาได้ครับใน YouTube เยอะแยะเลยนะครับ ใน YouTube ก็ส่งสอนกันวิธีฉาบวิธีอะไรนะ ผสมปูนอะไรเงี้ยมันก็มีหมดนะครับ นะครับเหมือนวันก่อนผมก็ได้เคยได้พูดไปแล้วว่าจะทำคลิปนะครับผมทำคลิปงานก่อนะ งานผสมปูนนะครับผสมปูนผสมงานก่ออะไรพวกนี้ นะ เดี๋ยว นะครับ ก็เริ่มสวยงามนะครับ ตัวกระเบื้องนะครับตัวกระเบื้องบันไดมันก็เป็นสีเทานะกระเบื้องใส่จมูกบันไดนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกจมูกบันไดนะ จมูกบันไดแล้วก็ มี หลายเกรดหลายขนาดนะครับอยู่ที่ลูกค้าต้องการฮะ บางตัวบางที่ก็อาจจะเป็นใช้เป็นอลูมิเนียมอะไรเงี้ย พลาสติก นี่ก็มีความคงทนเหมือนกันนะ อยู่ใช้งานก็ยาวนะมีขายตาม ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับผม นะครับตอนนี้น้องช่างได้เดินฟองไปแล้วนะครับผมเอาฟองน้ำ เดินไปแล้วตอนนี้ขั้นต่อไปก็ใช้ไม้กวาดนะครับไม้กวาด ปัดเอาเม็ดทรายที่มันโผล่ขึ้นมาออกนะครับ นะ เอาเม็ดทรายออก ทำไมต้องกวาดครับถ้าไม่กวาดตอนที่เราใช้ฟองน้ำลูบอะเม็ดทรายมันจะขึ้นนะครับ เม็ดทรายก็จะขึ้นมาแต่ พอเราเอาไม้กวาดกวาดเนี่ยผิวของคอนกรีตก็จะเรียบเนียนนะครับ ของปูนฉาบก็จะเรียบเนียนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความสวยผิวเรียบเนียนก็ มันก็จะมีหลายอย่างนะหลายองค์ประกอบนะครับตัวทรายตัวปูน นะครับมันก็ ทำให้เนื้อคอนกรีตเนื้อปูนฉาบ ออกมานะครับโดยประมาณนะครับก็สวยครับสวยงามนะครับผม อ่ะโอเค นะครับผม ก็เท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงเดี๋ยวรีวิวเรื่อง ผสมปูนนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ